<coughs> ทุกคนคิดว่า โรงเรียนนั้นจะเป็นแบบไหนล่ะครับผมถ้ามีเด็กสองบุคลิกคนหนึ่งอยู่ในโรงเรียนที่ขึ้นชื่อว่า โรงเรียนมรณะนะครับผม <laughs> มรณะกันแน่ๆนะครับผม น้องก็คือเวกัสกิเมลนะครับผมตัวละครที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นมาด้วยนิสัยของผมเอง นะ <laughs> ที่มันเป็นค่อนข้างแตกต่างกันสองขั้วของผมเองนะครับผมมาทำให้กลายเป็นโลกสองบุคลิกของตัวละครนี้นะครับผมใครอยากเห็นว่าตอนผมเล่นโลกตอนเป็นบุคลิกที่สองหรือบุคลิกที่หนึ่งก็ฝากติดตามกันไว้นะครับผมถ้าผู้ติดตามเป็น50ผมก็จะไลฟ์ได้แหละ ก็อยากให้ทุกคนเห็นความแปลกของน้องแล้วก็ความน่ารักของน้องกันนั่นเองนะครับผมฝากติดตามกันไว้นะ น้องอายุ 18 ปีสูง169นะครับผมแล้วก็ เป็น บุคลิกแรกจะเป็นประมาณแบบขี้อายแหละขี้อายน่ารักธงค่อนข้างจะ ขาวนิดนึงกับธงเขียวๆธงขาวธงเขียวผสมกัน แต่ว่าบุคลิกที่สองของน้องนะผมก็จะ แบบว่ายังไงอะ <laughs> พี่ไม่บอกดีไหมนะ นางเป็นบุคลิกที่เป็นบุคลิกที่แท้จริงนะผมค่อนข้างจะ ชอบอะไรที่น่าสนใจหรือสนุกสำหรับเขาก็ผมก็จะยังไม่บอกว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าอะไรที่น่าสนใจในโรงเรียนที่เรียกว่ามรณะนี่ก็ไม่น่าจะ สวยงามเท่าไหร่ <laughs> เนาะ นะผมน้องก็จะมา ทำความรู้จักกับทุกคนในอนาคตนะผมเดี๋ยวผมจะแอบเปิด skin ให้ในคลิปถัดไปถ้าคลิปนี้มันฟีดอะนะ อยากเห็นเด็กสองบุคลิกนักเรียนมรณะว่าไหร่ก็ติดตามกันไว้ได้นะผมอีกนิดเดียวเราก็จะบรรลุเป้าหมายกันไว้เราแล้วนะครับผมฝากติดตามไว้หน่อยนะ ถ้าอยากเห็นน้องเมื่อไหร่ก็ รอเลยนะครับผมเดี๋ยวจะได้เจอแล้วนะ <laughs>